มาแล้วค่ะตัวแม่ ดูคุณแม่จะเชิดชา
เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องกะลาตาเดียวฮะ
อ
กะลา
ืม
อ๋อ
ตาเดียวนี่คือยังไงพี่
ก็มาจากเพื่อนคนนี้แหละที่คนเป็นคนชักนำเข้าสู่วงการ
เพื่อนพี่นี่ก็มูหนักนะ
อ๋อ <laughs> เออเนาะ
น้อยน้อยคนที่จะรู้จักนะ
เออนี่ไม่รู้จักอ่ะ
ตอนตอนที่แบบว่าเออเออแต่รู้จักกะลาตาเดียวอ่ะจากเริ่มต้นจากจริงๆคือเป็นพระราหูก่อนถูกไหมพระราหูก็ต้องวัดศีรษะทองอ่าพอไป
อืม
อืม
ไหว้ตอนนั้นที่เวลาบอกอ่าราหูนั่นปุ๊บเราทำงานด้านนี้เราก็ต้องไปไหว้เหมือนกันไหว้ของดำกี่อย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนคนนี้มีพี่คนหนึ่งบอกเขามาบอกว่าเออแต่บูชาสี่ดีนะกะลาตาเดียวเราก็แบบกะลาตาเดียวคืออะไรแล้วก็ด้วยมีการแกะมีการแบบลงลงอักขระอะไรอย่างเงี้ยถูกปะ
เออ อืม
ก็มีแบบเนี้ยอันนี้คือพระนารายณ์ทรงครุฑมีอะไรเงี้ยแล้วก็มีตัวผู้ตัวเมียแต่ว่าจริงๆแล้วด้วยความเชื่อ
อืม อ๋อมีตัวผู้ตัวเมียอีกฮะ
ใช่กะลาตาเดียวก็จะมี
กะลาตาเดียวดูตัวผู้ตัวเมียดูไง
เขาก็จะมีแบบลักษณะทรงอะทรงเล็กทรงใหญ่นี่เป็นตัวผู้เรียวตัวใหญ่ป้านอะไรแบบนี้
อ๋อตัวผู้คือเรียวเหรอคะ อ๋อ
อ่าแต่ว่าจริงๆแล้วคือด้วยด้วยเออลองลองถามผู้หลักผู้ใหญ่นะกะลาตาเดียวถึงแม้ว่าไม่มีการลงอักขระไม่มีการแกะเนี่ยคนโบราณก็คิดว่าเป็นคือเป็นของดีที่มีอิทธิฤทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้วถ้าเป็นเกษตรกรการมีกะลาตาเดียวจะทำให้พืชผลอุดมสมบูรณ์
อ๋อ
เออ
เออเหมือนเหมือนการกินกล้วยแฝดอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
อืม
ในกล้วยเครือนึงปกติจะมีกล้วยแฝดน้อยมากหรืออาจจะไม่มีเลยอันนี้เช่นเดียวกันแล้วถ้าเป็นแบบ ชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์เอาไว้เวลาหั่นเสร็จปุ๊บไว้ตักข้าวสารตักข้าวสารกรอกหม้อลองไปสังเกตดูถ้าชาวบ้านจริงๆจะใช้กะลาตาเดียว
อ๋อเห
อ่ะแล้วถ้าอยู่กับเอิร์ธนะ
ไม่ใช่กะลา
รอ
แล้วอยู่กับเอิร์ธอย่างเงี้ยท่านช่วยเรื่องอะไร
ทั่วไป นี่แหละ
กะลา
เวลาไหว้เออก็ไหว้รวม
อ๋อไหว้รวมหมดเลย
เออขอท่านรวมก็คือจริงๆเวลาบอกว่าถ้าเราขอเรื่องนู้นเรื่องนี้จากพระพิฆเนศหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออก็บอกว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วมาจากมาจากไหนแต่ว่า
อือฮึ
อืม
อย่างเรื่องอย่างอย่างอย่างเรื่องที่เขาแพ้ภัยตัวเองไม่ใช่คนเดียวนะมีสองสามคนนะคนที่สองก็เหมือนกันคนที่สองเป็นพนักงานขายหน้าร้านแล้วก็เป็นคนที่แบบเนี่ยแหละเหมือนกันคือคือเริ่มเริ่มแบบด่าลูกค้า
อืม อ๋อที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ อ๋อ
เรื่องแบบลูกค้า feedback มาแล้วแบบบางทีแล้วมันทำบ่อยมากจนเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยแล้วจะยังไงล่ะเขาควรจะออกไปหรือเราจะไล่เขาออกมันก็กระไรอยู่เขาก็มีลูกเราก็สงสาร ผมปรากฏว่ามันโกงชัดเจนด้วยการ
อืม
โกงใบจ็อบลบอะไรเงี้ย
เป็นเรื่องเป็นราว
เป็นเรื่องเป็นราวด้วยเงินไม่เยอะนะแต่พอเราไหว้เราเราไหว้เสร็จแล้วแบบว่าใครที่ทำให้ธุรกิจมันไม่ดำเนินไปได้ด้วยดี
อ๋อ
มันก็เป็นหลักฐานอยู่ดีๆมันมาชัดเจนเลย
อืม มันสอบเจตนาเลยเนาะแต่อย่างว่าเพราะเคสแม่ครัวเนี่ยทำให้เอิร์ธเนี่ยรู้แล้วอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่
ใช่
มีจริงๆ
ยมีอยู่ที่ร้านจริงๆ
มีมีมีเอาจริงๆตั้งแต่ร้านแรกร้านที่มดดำเคยไป
โอ้
ที่จุฬาแถวๆจุฬาใช่ไหม
เคยไปถ่ายรายการใช่อันนี้ตอนนี้ย้ายไปแล้ว
อยู่ที่ไหนพี่ย้ายไปไหน
แล้วคุณมีกี่ร้านโอ้
ย้ายขยับไปอยู่แถวแถวบรรทัดทองแล้วเดี๋ยวกำลังจะย้ายไปวงเวียนโอเดียนฝากด้วยนะครับ
หมายถึงว่า มีกี่ร้านคะ
ตอนแรกๆก็มีสามแต่ตอนนี้เรายุบเหลือหนึ่งแล้ว
อ๋อเหลือหนึ่งอยู่ที่ไหนตอนนี้
เพื่อบริหารงานง่ายกำลังจะย้ายไปแถววงเวียนโอเดียน
อืม
อ๋อ
ณปัจจุบันอยู่แถวบรรทัดทองแต่ว่าตรงจุดที่มดดำเคยไปอ่ะพนักงานในร้านแทบทุกคน
บรรทัดทองนะคะ
เจอหมด
เห็นเจ้าที่ เขาบอกแต่เอิร์ธไม่เคยเห็นนะ เขาเขามาเล่าให้ฟังก็เห็นเหมือนแบบคนแก่คนนึงลักษณะเป็นนุ่งกางเกงแพรใส่เสื้อขาวยืนอยู่ตรงนี้แต่เอิร์ธก็จะบอกเขาคือคือเอิร์ธรู้สึกว่าการมีสิ่งเหล่านี้ถ้าเขามาน่าจะเป็นเรื่องดี
อ๋อ
เรื่องดี
อืม
ถูกไหมเพราะเขาเป็นเจ้าที่ที่ดีเพราะเอิร์ธทำบุญร้านทุกปีนิมนต์พระมาแต่ว่าเราก็จะบอกเด็กไม่ให้กลัวเพราะว่าถ้าหลังจากหลังจากที่มีคนเริ่มเห็นนะก็ไม่มีใครกล้าขึ้นชั้นสามซึ่งเป็นห้องออฟฟิศเอิร์ธอ่ะ
อืมอืม
อือฮะ
เออก็จะพูดว่าไม่ต้องกลัวหรอกท่านมาดีแล้วก็บอกแค่ว่าแบบเออถ้าถ้าท่านอยากได้อะไรให้บอกอะไรเงี้ยคือท่านอยากือาจจะอยากจะกินอะไรแล้วก็ใส่
อืม อ ม
อืม
บาตรให้ประมาณนี้อืม
ค่ะ
เราก็ทำบุญให้ท่านหมายถึงมาพึ่งกันแล้วก็บอกว่าสาขาก็ขายได้ดีด้วย
ใช่ ก็ดีอ่ะก็ก็รันมาตอนตอนนี้เราเปิดร้านมาก็เกือบสิบห้าแล้ว
ก็ดีเลย จนถึงกี่ปีแล้ว บ้าจริงเหรอ
<laughs> เกือบสิบห้าแล้วใช่
พี่ตั้งแต่หนูไปตอนนั้นพี่ยังเปิดใหม่ๆอยู่เลยนะ
ใช่ถูกต้อง
สรุปเจ้าที่
อือหือ
ก็ถือว่าอยู่กับพี่มาดีแล้วตัวพี่เอง
อยู่กับพี่ไหมก็ไม่รู้แต่ว่าอยู่กับร้านละกัน <laughs> อยู่กับ
เอออยู่ที่ร้าน
แสดงว่ามีคนเจออย่างนี้บ่อย
ร้าน ส่วนมากเป็นพนักงานที่ร้านแล้วก็เวลานั้นเสร็จแล้วเขาก็จะเขาก็จะถูกถูกลอตเตอรี่ถูกเนี่ยแหละได้เงินค่าขนมเข้าไป
เนี่ยท่านมาให้โชคจริงๆเนาะท่านมาดูแลอะ
ใช่เออก็บอก ใช่เออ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 บอกแบบนี้แหละก่อนดูแล
ใช่
แสดง
แต่เอิร์ธไม่อยากไม่อยากเห็นนะแล้วเวลาเอิร์ธขึ้นไปนั่งทำงานแล้วบางทีทำดึกๆเนี้ยเอิร์ธก็จะนึกในใจแล้วแบบไม่ได้พูดออกมานะคือบอกว่าไม่ต้องมาให้เห็นก็ได้ <laughs> เราจะทำบุญให้เองแต่เราก็จะบอกอยู่แล้วว่าแบบบอกเด็กที่ร้านเวลาไหว้อย่าไหว้แค่ในร้านไม่ใช่แค่คือปกติเราจะมีไหว้พระ
เพราะกลางคืน อืม อืม
ไหว้เทพ
ค่ะ
ถูกป่ะแล้วก็ต้องไปไหว้หน้าร้านและต้องไหว้หลังร้านก็คือไหว้สัมภเวสีไหว้อะไรอย่าง
แต่
แล้วเอิร์ธ
นี้ด้วย
ตอนนั้น
เคยฝันถึงท่านไหม
เออไม่เคย
อ๋
ไม่เคย
ไม่เคย
อ
แต่ตอนนั้นต้องยอมรับอย่างหนึ่งขนมพี่เอิร์ธ
อือหือ
ดังจริงๆไม่ว่าจะเป็นคนในวงการบันเทิงหรือจะเป็นใครเวลาจะสั่งให้ใครจะต้องเป็นขนมคุณ
อ่ะปัจจุบันก็ยังมีอยู่
ก็เป็นอย่างไม่ทุกวันตอนไม่ทุกวันนี้ก็เป็น
เออ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
มันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นอะ
สื่อมวลชนก็ยังมีแบบให้ความเอ็นดูร้านว่าแบบเออเวลานึกถึงแล้วอะไรเงี้ยนึกถึงมีชั้นขนมหวานใช่
ทุกวันนี้เป็นของพี่ ชั้นขนมหวานเป็นคนไทยคนแรกๆฮะ ที่คิดจะเอาเรารู้สึกว่าคำว่า contemporary มันมีมาเยอะเหลือเกิน
อ่า
สามารถเอาขนมไทยมาทำให้แบบว่า
มาใส่ไอเดีย
มาใส่ไอเดียให้มันมีความเป็นสากลมากขึ้นนี่
เนี้ย
ว้ายตายน่ารักอ่
นี่
ใช่ไง
ะ
นี่แต่ก็คือจริงๆโจทย์ของที่ร้านคือเป็นขนมไทยใส่ไอเดียและขนมหวานพอดีคำอันนี้คือ
โอ้ โอ้ยดูเก
มีอะไรบ้างคุ
แรงแรง
๋เออ
ณอธิบาย
บันดาลใจแพคเกจจิ้งอ่ะมาจากญี่ปุ่น
อ
เออเวลาไปซื้อ
มันเปิดออกมา
ืม
ของญี่ปุ่นดูสิ
ได้เป็นสามชั้นอย่างนี้อ่า
ว้ายตายแล้วน่ารักเออไม่เคยเห็นเลยอะโอ๊ตอันเนี้ย
คุณกิ๊กไปอยู่ไหนมาครับ
สงสัยจะอยู่แต่ในบ้านน่ะจริงๆแล้วดูเก๋มากเลยอะ
เออ
พี่เอิร์ธถามจริง
โอ้
แล้วขนมอ่ะ
ครับเดี๋ยวได้ครับขอเปิดเนี้ย
ขนมไทยอยู่ที่ทำไมพี่มานั่งทำขนมไทยวะ
เอออยู่ๆมาเปิดร้านได้ยังไง
ดูสิคุณดูทำเขาทำเป็นวุ้นทำเป็นนู่นทำเป็นนี่
ดูจริงๆเป็นเรื่องเป็นราวมากอะ
คุณดูขอ
เออ
โอ๊ต
คุณอธิบายหน่อยว่าขนมไหนเป็นขนมไหนบ้าง
จริงๆคือโจทย์ขนมที่ร้านอ่ะเป็นขนมไทยใส่ไอเดียและขนมหวานพอดีคำเพราะเรารู้สึกว่าจริงๆคือณตอนทำตอนแรกอ่ะอยากตอนแรกนะตอนนู้นเลยอ่ะก็คือยังไม่มีคาเฟ่ยังไม่บูมเท่านี้
อ๋อฮะ อ๋อฮะ
เอิร์ธชอบกินขนมไม่ชอบกินข้าวแล้วก็รู้สึก
อืม
อ๋อ
ว่าแบบเฮ้ยอยากทำร้านกาแฟอยากทำร้านเบเกอรี่แต่ผมปรากฏว่าเนี่ยเหมือนโยงกลับไปช่วงที่เรื่องของความเชื่อ
เออ
ถ้าเราจะไม่ได้ทำอ่ะมันจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งออกแบบร้านเสร็จแล้วอยู่ดีๆเจ้าของอ่ะเขาก็เอาไปทำเอง
เอ้า
เออนึกออกปะแสดงว่ามันเหมือนไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่ที่ที่เราจะทำร้านอ่ะมันจะมีเหตุอันเป็นไปอ่ะ
อืม
เออ
เออแล้วก็เลยไปลองก็เลยตอนนั้นก็เลยแบบไม่ขายก็ได้ว่าเค้กไม่ขายก็ได้ว่าคุกกี้
เออ
เราขายขนมไทยก็ได้เพราะก็ชอบกินขนมแล้วมันเหมือนเป็นการทำการบ้านมาตั้งแต่เด็กอ่ะเราก็จะกินสะสมมาอยู่แล้วว่าขนมไทยทองหยอดต้องเจ้านี้ลักษณะเป็นแบบนี้ข้าวเหนียวแก้วมันคือแบบนี้
ไม่แสดงว่าตัวเองชอบทานขนมหวานมาก่อนเลยเป็นสาเหตุทำให้ตัวเองมาเปิดร้านนี้
ใช่ สมัยเด็กๆอ่ะไม่รู้จักคำว่าเลี่ยน
อ๋อ
รู้จักไหมทำไม
เออจริงๆเราไม่รู้จักว่า
โอ้ทำไม
ไม่รู้จัก
คำว่าเลี่ยน
อ่ะ
คำว่าเลี่ยนกินเข้าไปคือแบบกิน
คืออะไร เราเพิ่งมารู้จักตอนโตจริงๆ
เออนึกออกมาไม่คือเอิร์ธกินเค้กกินครีมกินปาดได้กินแบบทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
เออ
เออจริงทำไมพี่เอิร์ธ
กินได้เป็นแพรเลยอ่ะ
เออพี่เอิร์ธพูดถูก
อืม
เด็กๆเราไม่รู้สึกคำว่าเลี่ยนเราเพิ่งมาตอนโตเนี่ยรู้สึก
กิน อ่านั่นแหละแล้วก็พี่เป็นคนไม่ชอบกินของคาวไม่ชอบกินข้าวไม่ชอบกินอะไรเงี้ยก็เลยวันนึงมาต่อยอดแล้วเฮ้ยถ้าสมมติขนมไทยไม่อยู่ในใบตอง
เออ
ไม่ไม่ต้องอยู่ในฐานไม่ต้องตัดเหลี่ยมมันทำยังไงได้บ้าง
อืม อ
ก็ค่อยๆต่อืเริ่มต้นจากตอนแรกคือเราไปเริ่มออกบูธอะตอนแรกๆคือนักก่อนนู้นอะ
ม
Impact Bitech อะทุกคนต้องไปออกบูธแล้วมันเป็นการลองที่
ถูก
feedback ดีห้างก็เริ่มติดต่ออ่ะเราก็ต้องทำการต่อแล้วก็กล่องต่างๆแบบนี้มันคือการแก้โจทย์ว่าแบบทำยังไงขนส่งไปโดยที่ให้มันไม่ไม่เด้งเราต้องออกแบบยังไง
เออ อืม
ต่อเนื่องแบบนี้ถ้าคนกินไม่จุใจแล้วออกมาเป็นกล่องใหญ่หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย ลูกชุบมันต้องทำยังไงนอกจากกินเปล่าๆมันสามารถมากินกับวุ้นได้ไหม
อืม
อืม
อะไรแบบนี้เริ่มต้นเอาขนมที่คนไม่คิดว่ามันจะมาผสมผสานกันได้ลำไยมาทำเป็นตะโก้เราลองดูซิเอ้ยมันได้มีตะโก้แอปเปิลด้วยอะไรเงี้ยโจทย์ของที่ร้านก็คือเราจะมีขนมที่เป็นสูตรโบราณจริงๆแล้วก็เป็นขนมประยุกต์แล้ว
ค่ะ อ
อืม
ก็ขนมคิดใหม่อย่างอันเนี้ยอย่างอันเนี้ยคืออันนี้คือไข่ในรัง
ืม
คือ
อ๋อ
ไข่ในรังมันคือฝอยทองกับถั่วอบควันเทียน
อืม
คืออันเนี้ยเป็นการตอบโจทย์ว่าณปัจจุบันเนี่ยคนก็ดูแลสุขภาพจะกินฝอยทองเป็นแพรมันก็กระไรอยู่
ไม่ได้แค่นี้พอละ
เออ
อ่าเราก็เลยเราทำให้มันเป็นพอคำแล้วเราก็ต้องตัดเลี่ยนมันด้วยด้วยการใช้ถั่วอบควันเทียน
ให้พอหายอยาก อืม อ๋อเหรอ
เออแล้วเวลากิน
ไม่แล้วอย่างนี้เอาไปเอาไปเอาสูตรมาจากไหน
คิดเอง
เออ
ไม่จริงเหรอคิดเองทั้งหมดเหรอ
ใช่คือพอเราลองกินเราก็รู้สึกว่าแบบเอาแบบนั้นมาผสมแบบนี้จริงๆมีอันนึงแต่ว่าวันนี้ ไม่ได้เอามาคือข้าวเหนียวหน้านวล
อ่ะ อย่างอันเนี้ยคือ
อ๋อ
อันนี้เป็นพุดดิ้งส้มอันอ่าอันเนี้ยอันนี้คือน้ำทับทิมเอามาทำเป็นวุ้นแล้วก็
พุดดิ้งส้ม
โอ้เห็นไหมมัน
เจอกับองุ่น
เห็นไหม
มันไม่น่าจะเกี่ยวได้อ่ะ
คุณดูไม่ใช่ขนมไทยไม่ใช่ขนม
อ่าแบบ
โอ
ไทยทอง้แอนเดียนยังไม่จบนี่อย่างนี้เป็นลิ้นจี่
ใช่ลิ้นจี่อันนี้ลำดวนก็
อืม
ฮะ
คือกลีบลำดวนอะไรเงี้ย
อันนั้นส้ม
ใช่อันนี้มีขนมชั้น แล้วก็อันเนี้ยเหมือนเหมือนอันนี้เหมือนกันเวลาคนกินปกติแบบทองหยอดเม็ดขนุนนะทำไมมันต้องกินแล้วก็ต้องแยกกัน
เออ เออ
เราก็เอามาให้มันอยู่กันเราก็เรียกว่าเป็นแบบเนี้ยอันนี้เรียกเราเรียกว่าแบบคู่ทอง
อืม
อ๋อคู่
อ่ามัน
จะบอกว่าไงรู้ไหม
ทอง
เป็นความหมายมงคลด้วย
เออ
ณวันนี้พี่เอิร์ธก็เปิดมาสิบห้าปีแล้วสมัยที่ยังไม่มีใครนำขนมเข้ามาจากต่างประเทศ
เออ
จนถึงวันที่สิบห้าปีร้านเขาก็ยังเป็นที่คิดถึงของคนว่าเฮ้ยเวลาจะส่งของให้คนแล้วที่สำคัญ
ขอบคุณครับ
บางช่วงช่วงปีหมงปีใหม่ทำไม่ทัน
อ่าใช่เพราะเราก็สามารถเรียงเป็นวุ้นตัวอักษรเนี่ย
จน ไม่รู้สิเขาสวยไหมล่ะคุณกิ๊ก
โอ้นี่แบบเป็นวัน
ทำเป็นวุ้น
อย่างเงี้ยอย่าง
เกิดได้เลยนะเป่าเค้กวัน
อย่างกล่องนี้
แล้วราคาไม่แพงด้วยนะให้
เกิด
เท่าไหร่กล่องนี้เท่าไหร่
เนี่ยราคากล่อง
เออกล่องนี้เท่าไหร่
ห้าร้อยห้าสิบเอง
โอ้ยคุ้มม
คุณดู
เห็น
าก
ดิ
ป่ะ
อ่ะอย่างเงี้ยสวยๆอย่างงี้
เออสามชั้นอย่างเงี้ย
กล่องนี้ กล่องนี้เริ่มต้นที่ประมาณห้าร้อยเพราะเรามีหลายแบบเราก็จะมีแบบอย่างเงี้ยถ้าใส่เป็นของแห้งที่เป็นแบบมงคลด้วย
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วขนมไทยอ่ะมันก็จะมีความหมายมงคลการให้ขนมไทยมันเหมือนเป็นการอวยพรแบบนึง
คุณดูกล่องเนี้ยห้าร้อยห้าสิบ
เออ
ใช่
นี่ห้าร้อย
อันนี้สามชั้นนะคะ
แล้วคุณดู
นี่
สาม
ตะโก้
สามชั้น
ชั้น
เขาตะโก้
เจ็ดสิบห้าชิ้น
นี่
เขาดูสิ
อันนี้ตะโก้อันนี้ก็เป็นตะโก้ข้าวโพดแล้วเราก็ทำเป็นวุ้นกุหลาบแก้วอะไรเงี้ย
เออ เออนี่โอ้โหเป็นงานประดิษฐ์ด้วยมากๆ
ข้าวเหนียวแก้ว
พี่เอิร์ธเปิดแมสให้ดูหน่อยสิหน้าพี่หน่อย
ด้วยนะ
จะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นผู้ชายที่
<laughs> ดูแลตัวเอง
เป็นผู้ชายที่แบบว่า
ชอบกิน
เอาอย่างนี้อยู่ก่อนมดดำอ่ะ
เออ
คนก็บอกเห็นหน้ามดดำในทีวียังเบื่อ
เออ
เมื่อก่อนเอิร์ธสันอยู่ก็
อย่าเพิ่งเบื่อเลยครับ
เอิร์ธสันอยู่ในทีวีเป็น
ผมยังต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่ครับ
พิธีกรพี่เอิร์ธอ่ะเป็นพิธีกรก่อนมดดำจนถึงวันนี้ยี่สิบกว่าปีเขาก็ยังอยู่อ่ะ
เออ เอ้ยแต่เขาดูแลตัวเอง
ทำไมไม่ดังเท่ามดดำเนาะ
ทำไม
อ่ะโอ้ยไม่จริงแต่เขาดูแลตัวเองมากเลยนะ
ดูเลย พี่จริงๆพี่
เอาจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดอะเวลาเราจะลงทุนอะไรต่างๆนะบางคนแบบลงทุนเรื่องของเสื้อผ้าลงทุนเรื่องของร้านลงทุนธุรกิจเนี่ยลงทุนบ้านอะแต่ถ้าไม่ลงทุนกับสุขภาพตัวเองเนี่ย
เออ โอ้
อืม
ไม่ดีนะ
มาแล้วค่ะตัวแม่ ดูคุณแม่ก็เชิดชา